ปลามันมาเล่นน้ำ เอฟซี หลายคักครับพุ้นน่ะ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวบักใหญ่นี่ อู้ ปลาแม่ ปลามาอาบแดด มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดก็ส่องปลานี่แหล้ว เอฟซี พอดีเฮ็ดอยู่ในห้อง เมี้ยนห้องอยู่ เก็บห้องเมี้ยนห้องอยู่ ปลาหายไปไสน้อบัดทีนี้พ่อข้อยเอ้ย แต่บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งปลานะ ปลาหลายคักพุ้นน่ะ อู้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อปลานี่ ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยนี่ <coughs> เข้าฮ่ม มันมาเข้าฮ่มไผ่ ปลาครับผม โอ้โห ตัว โอ้ ปลา ปลาหยังวะ ปลาค่อนี่หั่นน่ะ ปลาค่อบ่ มันคือตัวใหญ่แท้นี่ โอ้ ปลา พุ้นๆ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง พุ้นๆ พุ้นๆ พุ้นน่ะ นี่ก็ตัวใหญ่ วนปลาค่อ ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ อ๋อ แต่อันนี้คือปลาค่อแท้นี่ เฮ้ย ปลาค่อนี่ ปลาค่อนี่ ปลาช่อน ปลาช่อน อันนี้ปลานิล อันนี้ฝูงปลานิล อู้ อันนี้ฝูงปลานิล แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้มาบ้อนบูบะบูบะอยู่แถวนี้ โอ้ ฝูงปลานิล หลายตัวอยู่เด้นี่ คือหว่านแหมันคือบ่ได้มันจักเทื่อบ่ ปลาคือหลายอยู่ ตัวนี้กำลังลอยน้ำเล่นกัน โอ้ ลอยน้ำเล่น นี่ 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 ตัวนี้ตัวอยู่ใบบัวนี่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ <laughs> ธรรมชาตินะครับผมนะ เฮ้ย ยังสิก็ดีเด้นะ นั่งเบิ่งปลา บ่มีปัญญากินมัน โอ้ เบิ่งแม่ปลาแม่ เอฟซี หลายคักอยู่พุ้นน่ะ อันนี้ไม่ได้ให้อาหาร ไม่ได้ให้อะไรนะ คือมันหากินเองตามธรรมชาติของมันนะ ปลาพวกนี้ แล้วน้ำเนี่ย เอาเฉพาะน้ำฝนเข้า ปีนี้ไม่ได้เอาน้ำที่ไหลมาตามถนนหรืออะไรเข้านะ เอาเฉพาะน้ำฝนเข้า แล้วก็ปลาก็รู้สึกว่าปลาจะเยอะมาก แล้วก็ต้นหญ้าต้นอะไรนี่ก็ขึ้นสูงแล้วเนี่ยนะ ต้นหญ้าต้นหญ้าก็ขึ้นสูงกันเนี่ย นั่งส่องปลา นั่งส่องปลา พาเอฟซีส่องปลากันนะ พ่อใหญ่ทนย่างมาแล้ว
โอ้ย มันคือบ่ลงเฮือนให้กูวะ ขวดน้ำ นี่กูเดี๋ยวเนี่ย โอ้ ตก ลบ ลบ ลบ
เอ้า ระวังเด้อ เออ
เอามันก็มากินเงี้ยแมว มันมานอนอยู่พุ่นรอห้องน้ำ นี่เฮือนพุ่น บ่ได้เอิ้นมันลงหั่น
ส่องปลาอยู่พุ่น ปลามันขึ้นมาอาบแดด ผู้ใดลงไปตัดอีหยังข้างล่าง
แม่มันก็ได้พากูแตกเดียวก็เดียวก็นี่เลย กูลบอันนี้ ลบขานี่มึง ก็เดียวก็ดีพากูแตกออก ไหลลงนี่
ปลา ปลา ส่องปลา ปลาตัวบักใหญ่ พ่อใหญ่ทนมานะ ย่างมาคุยนำเมื่อกี้นะ ลาวย่างไปพุ้นแล้ว พุ้น ลาวไปหาเบิ่งเห็ด ลาวไปหาเบิ่งเห็ดแล้วพ่อใหญ่ทน พุ้นครับ ย่างไปพุ้นแล้วพ่อใหญ่ทน อิหยังก็ดีคือกันนะครับผม เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแยงหลายเนาะ ก็ตามอัธยาศัย ตามกำลังของเพิ่น ย่างไปย่างมา เข้าไปในนาในสวนพุ้นละ ไปแล้ว ส่องปลาต่อ โอ้ ปลาหลายคักครับผม โอ้ โอ้ ปลา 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 ปลาตัวบักใหญ่เลย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม นั่งส่องปลาเล่น สวัสดีครับ